สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเสริมทักษะการอ่านการเขียนบัญชีคำพื้นฐานต่อกันอีก สิบห้า คำ วันนี้เราอยู่ในหมวดทอถุงและทอทหารนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะคือคำว่าถุง ทออุงอถุง คำที่สอง ถู ทออูถู คำที่สาม ถูกทออูกอถูก คำที่สี่ แถว ทอแอวอแถว เข้าแถวกันเลยนะคะ แถวนะคะ ต่อมาคำที่ห้าค่ะ ไถ ถอไอไถ คำที่หก ท่วม ทออัวมอทวมไม้เอกท่วม คำที่เจ็ด ท่อ ทออทอไม้เอกท่อ คำที่แปด ทอง ทอองอทอง คำที่เก้า ท้อง ทอองอทองไม้โทท้อง คำที่สิบ ทอด ทออดอทอด ทอดไข่แบบนี้นะคะ คำที่สิบเอ็ดค่ะ ทะนาน ทออะทะนออานอนาน ทะนาน คำที่สิบสองค่ะ ทะเล ทออะทะลอเอเล ทะเล คำที่สิบสาม ทะเลาะ ทออะทะลออเลาะ ทะเลาะ คำที่สิบสี่ ทั้ง ทออะงอทังไม้โททั้ง คำที่สิบห้า ทัน ทออะนอทัน เอาละค่ะเด็กๆ เรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ คำที่หนึ่ง ถุง ถู ถูก แถว ไถ ท่วม ท่อ ทอง ท้อง ทอด ทะนาน ทะเล ทะเลาะ ทั้ง ทัน เด็กๆลองฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูว่าเรานั้นอ่านได้หรือว่าอ่านไม่ได้นะคะ ฝึกดูค่ะ